สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับก็ เข้าตัดไม้นะครับ เพื่อจะนำไปทำ โรงเห็ดนะครับ ครับ จะพามาดูไม้ที่ผมใช้นะครับ ว่าใช้อะไรบ้างเผื่อมีคนอยากรู้ว่าผมใช้ไม้อะไรนะครับ ผมใช้ไม้ไผ่ ที่แถวนี้เขาเรียกกันนะครับ เป็นไม้ด้ามขวานนะครับ ไม้ด้ามขวานนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับแต่ที่อื่นภาคอื่น หรือจังหวัดอื่น ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ นะครับ ผมมาเหมาซื้อนะครับลำละสามบาทนะครับ ลำละสามบาทนะครับ ตัดเองนะครับ โรงเห็ดที่ผมใช้นะครับ โรงเห็ดที่ผมใช้ผมจะใช้อยู่สี่ร้อยลำนะครับ โรงเห็ดนะครับหนึ่งโรงที่ผม ที่ผมทำอยู่นะครับหนึ่งโรง จะเป็นสองคอกนะครับ หนึ่งโรงจะเป็นสองคอกหนึ่งคอกจะมีหกชั้นนะครับ หนึ่งโรงจะมีสิบสองชั้นครับ หนึ่งคอกจะใช้ไม้อยู่สองร้อยลำนะครับ ถ้าสองคอกก็ใช้อยู่สี่ร้อยลำนะครับ ใช้ทำการโรงเห็ดนะครับ ที่อื่นผมไม่รู้ว่าเขาเรียกหนึ่งโรงยังไงนะครับ แต่ที่แถว ที่ผมทำอยู่นะครับเขาจะเรียกกันอย่างนี้ หนึ่งโรงนะครับจะมีสองคอกนะครับ หนึ่งคอกยาวแปดเมตรนะครับ กว้างหกเมตรนะครับ ความยาวแปดเมตร ความกว้างของถาดเมตรยี่สิบนะครับวัด ในชนในนะครับ แล้วก็ความยาวแปดเมตรนะครับ หรือจะสิบเมตรก็ได้นะครับ ความกว้าง ความกว้างของคอกนะครับหกเมตรนะครับ หกเมตรนะครับ ก็หนึ่งโรงก็จะใช้พื้นที่อยู่ประมาณ เกือบยี่สิบเมตรนะครับ เกือบยี่สิบเมตรเพราะว่าเราต้องเว้นเว้นนะครับเว้นช่องอากาศด้วยนะครับ อย่าทำให้ติดกันเยอะนะครับ หนึ่ง แต่ที่อื่นนะครับ เขาอาจจะเรียกหนึ่งคอกเป็นหนึ่งโรงนะครับ ที่อื่นนะครับ แต่แถวที่ผมทำจะเป็นหนึ่งโรงจะมีสองคอกนะครับ ก็ จะใช้ไม้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ไม้ไผ่ก็สำคัญในการทำโรงเห็ดอยู่นะครับแต่ใครที่มีต้นทุนนะครับ เยอะนะให้ใช้เป็นเหล็กนะครับเหล็ก ให้ใช้เป็นเหล็กนะครับ ทำเป็นมาตรฐานนะครับพวกนั้นมันจะใช้ได้นานนะ ระยะเวลา น่าจะห้าถึงสิบปีในในการทำโรงเห็ดนะครับ แต่เนี่ยสองปีต้องเปลี่ยนไม้ครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนที่ผมทำไปรอบแล้วที่แล้วนะครับ ผมเปลี่ยนไม้ไปนะครับ รอบนั้น สอง สองร้อยกว่าลำนะครับ ก็มาตัดที่นี่แหละครับอันนี้ที่ที่มันเหลือนะครับ ที่เหลือก็มาเก็บตกนะครับ เก็บตกไปทำอีกโรงหนึ่งนะครับ ไม้ไผ่นะครับนานาที่มีไม้ไผ่นะครับ มีทรัพยากรของตัวเองอยู่นะครับ ก็ดีไปนะครับ ให้ นำไปใช้ได้เลยนะครับ จะเป็นไม้ไผ่ ชนิดไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่วิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่แถวนี้ก็จะมีไม้ไผ่บงนะครับ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงแล้วก็ อันที่ที่ผมตัดก็เป็นไม้ไผ่ ด้ามขวานนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะตัดง่ายหน่อยนะครับ อาศัยว่าตัดง่ายนะครับ ตัดง่ายไม่มีหนามนะครับ ตัดง่ายใช้คล่องนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นไม้ ชนิดเท่าอย่างนี้นะครับ ส่วนนานาที่มีอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้อง จะใช้เหมือนเหมือนผมนะครับ มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นครับ ให้ไปสับเปลี่ยนวิธีเอานะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องทำตามใครนะครับ ผมทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อ มีคนอยากรู้นะครับ เผื่อมีคนอยากรู้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งหรืออะไรนะครับ ผม แค่ที่อยากจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆที่มีนะครับ เผื่อมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ส่วนคนที่เป็นแล้วนะครับ เก่งแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาชมและรับฟังด้วยนะครับ มีอะไรที่จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็จะ ตัดให้ได้มากที่สุดนะครับ ในการทำ ในการตัดนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีครับ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยเข้ามาตัดแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าอีกวันสองวันผมก็จะเข้าขึ้น แล้วก็ ไปดูเห็ด เพราะว่าเห็ดมันเริ่มจับเม็ดแล้วของผมที่ผมทำไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยว่างนะครับ ก็จะได้เก็บเห็ดเก็บอะไรแล้วนะครับ วันนี้ว่างก็เลยจะเข้ามาตัดแล้วก็จะให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ทำคนเดียวครับ ผมไม่มีใครทำช่วยนะครับ ทุกขั้นตอนทำคนเดียวนะครับ ตั้งแต่ ตัดไม้ ทำโรงทำชั้นทำโครงทำอะไรทำทุกอย่างครับ จะมีที่ ต้องจ้างก็คือการขึ้นขี้มันนะครับ ผมขึ้นไม่ได้เพราะผมเจ็บไหล่นะครับ ครับนอกนั้นผมทำเองทุกอย่างเลยนะครับ ทุกขั้นตอนที่ผมทำทุกอย่างเพราะขึ้นขี้มันนี้มันไม่มีปัญหาใครทำขึ้นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องผมขึ้นก็ได้ จ้างใครสามารถจ้างได้ก็จ้างนะครับ ผม ขึ้นไม่ได้ผมก็ต้องจ้างนะครับ ส่วนทุกอย่างผมก็ทำเองนะครับ ผมไม่มีคนช่วยนะครับ ผมทำคนเดียวทุกอย่างนะครับ ฝากนะนะที่กำลังมองนะครับ หาอาชีพนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำหลายคนนะครับทำคนเดียวก็ได้นะครับ สามารถทำได้ ผมก็ทำคนเดียว ผมไม่ได้ผมเก่งอะไรนะ ผมก็ทำไปตาม ของผมนี่แหละ ทำก็เหนื่อยก็พักนะครับ พอเราทำแล้วมันจะมีความสำเร็จแล้วมันจะภูมิใจของเราเองนะครับ แต่ถ้าใครมีครอบครัวที่สนับสนุนและทำ ช่วยเหลือนะครับ อันนั้นยิ่งดีเลยนะครับ ทำเป็นครอบครัว การทำเห็ดฟางทำเป็นครอบครัวจะดีมากเพราะมันจะช่วยกันนะครับ ในการทำแต่ละอย่างอย่างตัดเห็ดตัดอะไรนะครับ ตัดขาเห็ดอะไรมันต้องให้ครอบครัวช่วยนะครับ ผม ทำเองทุกอย่างนะครับ ทำเองทุกอย่างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แค่อยากมาแชร์นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆให้นานะดูนะครับว่า อะไรยังไงนะครับ ส่วน ในการทำโรงเห็ดนะครับ คืบหน้ายังไงเนี่ยผมจะ ลงคลิปให้ดูอีกรอบนะว่าทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่กด รับชมขอบคุณที่ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้า มีอะไรผิดพลาดประการไหนอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับเห็ดฟางนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจอยู่ก็ทัก คอมเมนต์หาผมเลยนะครับ ผม ผมก็จะได้ทำคลิปให้ดูนะครับ ให้เข้าใจเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ